สวัสดีค่ะวันนี้ก็พบกับยีในรายการแก้มยุ้ย แชแนล เป็นอีกแล้วนะคะวันนี้นะคะก็จะมา ทำแบบ ปิดตาค่ะ ปิดตาทายสกูชี่นะคะว่ามันจะถูกหรือเปล่าเรามาดูกันดีกว่าว่ามีอะไรมั่ง คือจะบอกว่าตัดผมมาแบบสั้นมาก โอเค นะคะนี่นะคะก็จะเป็นพวกสกูชี่ที่เราเทมา อันนี้เป็น บันเมลอนมั้ง เออใช่ บัน อันนี้ก็จะเป็นอะไรไม่รู้ อ๋อลีลาคุมะมะ ลีลาคุมะบันปะน่าจะใช่ บันมินิด้วยนะ เห็ด อันนี้กูเดทามะเอ่อปังปอนกูเดทามะปะ อันนี้แฮมเบอร์เกอร์กูเดทามะโอเคอย่าเพิ่งรีรออะไร เดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวเราจะให้ดูว่าถ้าเราแบบอันนี้เสร็จแล้วเราก็จะเอามาใส่เรียงตรงนี้นะคะ โอเค เรียบร้อยไปกันเถอะ อุ๊ยโทษ โทษทีโอเค เอ่อ เงยหน้ามองฟ้าเลยโทษทีนะคะ โอเคค่ะ ก็ ผ้าก็เรียบร้อยมาปิดตา คือไม่มีผ้าปิดตาจริงๆก็เลยเอานี้มา ไหนว่านี้ เอ้ย อันนี้ละกัน ไหนอะเห็นไหมเนี่ยกล้อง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 เออนี่ นี่ค่ะอันนี้น่าจะเป็นปังปอนกุเดทามะนะ ไม่ได้ขี้โกงนะคือไม่เห็นจริงๆ โอเค อันที่สองเอา อันนี้ละกันนะกล้องกล้องอยู่ไหนวะอันนี้ อันนี้เป็นบัน อะไรบันบันอะไร บันนะคะ บันอันใหญ่ของเราโอเคต่อไป อะไรอะ มันอยู่ตรงไหนมั่งก็ไม่รู้เนี่ย อันนี้น่าจะเป็น อันนี้น่าจะเป็นลีลาคุมะบันนะ ทำห้าชิ้นแล้วกันนะ แล้วก็เออ อันนี้อุ้ย อันนี้น่าจะเป็นไม่มีของไฮโลเลยแฮะ อันนี้น่าจะเป็น แฮมเบอร์เกอร์กูเดทามะค่ะ มันได้กี่ชิ้นแล้วก็ไม่รู้นะสองสามสี่ สองคำไปแล้วอันสุดท้ายแล้วขอ อันไหนดีนะ มันไม่เห็นมีเลย อ่ะ โอ้อันนี้ง่ายมากกล้องอยู่ไหนอันเนี้ยอ่ะกล้องกล้อง อันนี้เป็นโดนัทค่ะ โดนัทรสสตรอเบอรี่ โอเคเปิดตาได้ โอ้โห มืดติดตาเลยค่ะ คือโทษทีนะ โอเคอันแรก เป็นบันอะไรวะ บันกุเดธามะมั้ง ต่อไปเป็น บันยักษ์ของเรา มั้งเออถูกละ นี่ต่อไปเป็น นี่ กุเดธามะบันค่ะ ไซมินินะ โคตรเลย อันนี้เป็นกูเดแฮมเบอร์เกอร์กูเดทามะ ต่อไปเป็นโดนัทรสสตรอเบอรี่ค่ะ โอเคนะคะเรามีท้าต่อนะ ถูกหมดเลยเพราะว่ามันเป็นของเราเนี่ยแล้วก็ชินกับการบีบมันแล้วเราก็ ที่นี่มันมีค่อนข้างน้อยนะคะแล้วก็ โอเค ก็มีท้าต่อสำหรับ Channel วี จี จี นะคะ บ๊ายบาย อย่าลืมไปทำนะคะปิดตาเอ่อทาสกุชี่นะ ก็ ให้เทสกุชี่แบบเรานะ นี่ แล้วก็เทสกุชี่ไปข้างล่างแบบนี้ นะแล้วเราก็มา จับเอาเองนะคะอุ้ยโทษที โอเคกล้องมันตกด้วย โทษทีนะ วันนี้ก็บ๊ายบายค่ะ คือตัดผมมาสั้นมากบาย เอออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะลืมได้ไงวะ